อ่ะ โอเค ก็ขออนุญาตร้องเพลงนี้นะแทนความคิดถึงสำหรับใครก็ตามที่กำลังคิดถึงอีกคนหนึ่งอยู่ หรือใครที่ร้องได้ก็ช่วยกันร้องนะครับ ไม่ว่าใช่ไหมที่พูดว่าคิดถึงกัน อย่ารำคาญที่พูดได้ทุกที ไม่ได้แกล้งทำที่จริงคำนี้ มันตรงมาจากหัวใจ ก็อยากจะชวนเธอคุยเรื่องอื่นเหมือนกัน แต่พอเจอหน้าเธอไม่รู้ไง มันหมดปัญญา คุยเรื่องอื่นไม่ไหว พูดได้แค่คำนี้ ออกมา ช่วยอภัยให้คนตรงๆคนนี้ ที่ไม่รู้วิธีพูดจา ขออภัยจริงๆโปรดอย่าถือสาที่ปากมันตรงกับใจ เบื่อคำว่าคิดถึงหรือยัง อยากฟังคำว่ารักบ้างไหม คำที่ฉันไม่เคยบอกใคร และภาวนาไม่ให้ใครบอกเธอ เบื่อคำว่าคิดถึงหรือยัง อยากเปลี่ยนเป็นคำว่ารักบ้างไหม ถ้าเธอพร้อมจะฟังเมื่อไร ครั้งต่อไป จะพูดว่ารักเธอ ถ้าพูดไปแล้วจะพูดไปอีกทุกวัน ไม่ว่านานแสนนานสักเท่าไร และอยากให้เธอช่วยพูดด้วยได้ไหม ช่วยพูดว่าเธอรั คัญ ช่วยอภัยให้คนตรงๆคนนี้ที่ไม่รู้วิธี พูดจา ขออภัยจริงๆโปรดอย่าถือสา ที่ปากมันตรงกับใจ เบื่อคำว่าคิดถึงหรือยัง อยากฟังคำว่ารักบ้างไหม คำที่ฉันไม่เคยบอกใคร และภาวนาไม่ให้ใครบอกเธอ เบื่อคำว่าคิดถึงหรือยัง อยากเปลี่ยนเป็นคำว่ารักบ้างไหม ถ้าเธอพร้อมจะฟังเมื่อใดครั้งต่อไป จะพูดว่ารักเธอ ครั้งต่อไปจะพูดว่าฉันรัก เธอ ขอบคุณครับขอบคุณครับ นะฮะ อากาศดีเนาะ ตอนก่อนมาร้องเพลงนี่ว่าอากาศยังหนาวๆเย็นๆอยู่เลย ทำไมบนเวทีร้อนขนาดนี้ ฮะอะไรนะ โอ้นะฮะให้ถอดเสื้อเลยผมว่าน้อยไปฮะ โดดน้ำเลยดีกว่า ครับผมวันนี้ก็ขอให้คลึกครื้นกันตลอดทั้งคืนเลยนะ เมื่อก่อนจะมีแค่ลอยกระทงเนาะเดี๋ยวนี้มีจุดประทัด นะครับมีลอยยี่เป่งด้วยเมื่อกี้ใครลอยยี่เป่งไหมฮะ มีไหม เพราะว่าออกจากรีสอร์ทมาเมื่อกี้ผมเห็นแบบมีสักประมาณ 20-30 ลูกสวยงามมากๆเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยว ก่อนจะร้องเพลงต่อไปขอดู ขอเสียงคนน่ารักราชบุรีอีกสักทีหนึ่งได้ไหมฮะ ยังอยู่ด้วยกันหรือเปล่า ตอนนี้ไฟเต็มหน้ามากๆมองใครไม่เห็นเลย นะครับวันนี้ก็เอาปิดไฟให้ด้วยโอ้เยี่ยมมากเลย โอ้โห นะฮะข้างหลังเมากันเลยทีเดียว นะครับลานเบียร์มีความสุขนะครับวันนี้ก็ ขอให้ทุกคนนะครับที่ไม่ว่าจะมาคนเดียว มากับเพื่อน มากับผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ก็ขอให้เป็นหนึ่งในวันครอบครัวของเรานะครับขอให้ทุกคนมีความรัก คิดอะไรก็สมความปรารถนาทุกอย่างนะครับวันนี้ ลอยกระทงไปแล้วก็ ลอยความทุกข์นะครับผมความโศกเศร้าเสียใจทุกอย่างลอยออกไปเลยแล้วก็อย่าลืมอธิษฐานนะครับให้ตัวเอง มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต